สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมช่องพรชัย วรรณศรี Channel อยู่นะครับ มื้อนี้ มายามพี่น้องอีกแล้วครับ มายามบ้านมายามพี่น้องหายามพี่น้องครับทริปนี้โอ้มันยัง เอาบักอันนี้มันเป็นหยังเพิ่นคือกวนแท้ โอ้ตายแล้ว โอ้หูจักเนาะ อันว่าผู้ใดได้ครับ <laughs> เอากับหมา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามครับช่องพรชัย วรรณศรี Channel นะครับมื้อนี้มาทงมาทานะครับ สี่โมงแลงหาโมงแลงครับบรรยากาศกลางทงหน้า ลมกำลังว่อยๆครับมื้อนี้ว่าสิมา หว่านแหจักหน่อยสาป่าหว่านแห นะครับมายามอ้าย อยู่แถว อุดรครับ แถวจังหวัดอุดร ชานเมืองนะครับแถวบ้าน บ้านเชียงพังนะครับบ้านดงพักหนามนะครับ มายามพี่น้องนะครับมายามอ้ายนะครับมื้อนี้ ไปแวะมาเล่นน้ำเพิ่นนะครับมาเบิ่งบรรยากาศทงหน้าเพิ่นนะครับ เบิ่งว่าได้นาสวนผสมนะครับ ความเป็นอยู่แบบพอเพียงนะครับอยู่แบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับปรับตัวให้เข้ากับสภาวะของ ความเป็นอยู่นะครับ ไรนาสวนผสมนะครับเบิ่งทางหลังผมนะครับสิเป็นทงหน้านะครับทงหน้า ปลูกหมัก ม่วงหมักหยังกำลังเริ่มปลูกเริ่มเฮ็ดครับ พี่น้องสาป่า มีสระ มีบ่อน้ำ อยู่สองบ่อสามบ่อนะครับ ในพื้นที่ประมาณจัก น่าจะประมาณสิบกว่าไร่ ได้เพราะว่าทางหลังทางผุนหลายไกล สิบเกือบยี่สิบไร่ไปแล้วครับที่ไร่ที่หน้าเพิ่น นี่แหละครับบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานะครับ พี่น้อง ก็อยู่กันไปนะครับมีความสุขกับบั้นปลายชีวิตนะครับ มีผลหมากรากไม้พอได้ประทัง นะครับก็อยู่ไปได้นะครับเพราะว่า อยู่อยู่ให้ได้แต่ก็อยู่ให้เป็นนะครับ ต้องยอมรับว่าต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่า โลกยุคใหม่นะครับยิ่ง เขาเอิ้นอีหยังก็แบบ new normal ใช้ชีวิตแบบ ให้ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ มีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งครับเดี๋ยวจักหน่อยสิไปตึกแห จักหน่อยสิไปตึกป่ากันครับ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวติดตามไปครับ
เสร็จพอดีพะนะ เสร็จพอดี
แตกแหมบ่แตกจั่งใด
ตื่นเต้นน้องไส้มานี่
ระดับฝีมือพระการขนาดนี้หว่านแหบ่แตกเป็นไปบ่ได้ดอกอ่ะได้เวลาแล้วครับเลิกงามยามดีบุ้ยสิหว่านแหก็ต้องมีเวลาของเพิ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ครับเตรียมการแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าสิประสบความสำเร็จส่ำใดอืมน้อยบ่หลายก็พอได้กินจักน้อยนี่ก็เอาละอืมอืมครับผมพี่น้องเบิ่งเด้อเอาเอาพี่เอาเบิ่งมีหม่องพร้อมเนาะโอ้สูตรนี่ตัวนี้เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องอ๋ออ่านั่งทาแล้วเด้นี่เอาหว่านสูตรใดหว่านสูตรบ่ลงน้ำบ่นี่
ลงอยู่
เด้พูดพี่น้องเบิ่งบุ๋มบำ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 โอ้โห
ก็เริ่มถอดถุงเจาะ
โอ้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 ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
หวานถึงไหนก็ได้หรอก
เอ้ยวางใดก็ได้ดอกติเอ้ย หวานละครับโอ้หวานละครับเอาเจ้าคือบ่เอานั่นไว้พี่เจ้าคือบ่ดึงจอมมันไว้
อ๋อต้องลาบคือเก่าตัวมันบ่เขาเขาเข้าได้หรอ
แม่นบ่ไม่เจ้าลงน้ำเจ้าบ่หนาวบ่บัดนี้
นี่หนาวอย่างไรคนลุกกันว่ะ
โอ้คนลูกกับน้ำโอ้สุดยอดโอ้นี่คือยังอายเนาะต้องหาให้น้องต้องหาให้น้องให้นุ่งกินนะ
แม่นถูกต้องแล้วลองลงเมื่อสามารถ
ให้น้องนุ่งมาหาว่าซั่นดีใจแห้งมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนาค่อยกินลาบเป็ดเด้อเดี๋ยวนี้ท่านมาท่าน
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับนี่ก็สุดยอดแล้วปิ้งปลานี่แหละปลาปิ้งปิ้งปลาเบิ่งเบิ่งพี่น้องว่าผลงานเพิ่นสิประสบความสำเร็จแต่ว่าเพิ่นหว่านแหแบบเดียวกับผมล่ะครับหว่านแหแตกดี
พอกันเลยที่
ก็พอกันล่ะครับเด็ดขาดเลยเอ้ยพูดอู้ไพ่จวดๆเลยพี่ใหญ่เลยวะผมว่า
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ละ
บุ้ยโดดออกก็มีอ่ะมาแล้วครับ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 พี่น้อง พี่น้องแฟนเพลง เอฟ ซี พรชัยนะครับกำลังมาชมอุ้ยพี่พี่น้องมาเบิ้งครับเอ้ยไอ้ขึ้นได้บ่ล่ะนักปลา
นักคนนี่ละ
นักคนโอ้นักดากเจ้าของ <laughs> นักดากเจ้าของขึ้นบ่ได้อุ้ย
ปลาป่าหลาย
อื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บุญปากของพรชัยอีกแล้ว เอาแม่ยังคือได้นั่นปลายังนั่น
ปลามือ
<laughs> ปลามือโอ้ยคือเศร้าแต่ซ้ำนี้ก็ได้โอ้ยเนาะเฮ้อเฮ็ดบาปอ้ายกูแท้เนาะเออ
อย่าเมิน
บ่ละ
อย่าเมินลงสา
ลงไป
เบิ่งเด้อ
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วแล้วว่าบ่ลงบ่ได้มันต้องลงว่าซั่นบ่ลงบ่ได้
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว บาทสองบาทพอละ
รอบหน้าเรามากินแกงขี้เหล็กแล้วมัน
เอา
มาโลด
โอ้มื้อนั้นเขาก็
เอาอันทางนี้อันพักกำลังอันตึกแหท่านนั้นมันจะกินแกงขี้เหล็กต่อไปอีกแล้ว
เอา สไตล์นี้จังสิละมามาแล้วดอก
โอ้ยคนนี่เนาะ เป็นแนวใดก็เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ด
อัน กินเนื้ออยู่คือกัน
เออ
ก็ไปแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กคือก็
แค่สิสิกินให้มันแล้วอันเดียวแม่นบ่
บอบอบออยู่นี่บ่คืออันเดียวไทย
บ่
บ่มีอันเดียวครับอยู่นี่
โอ้เป็นจังซั่น
ครับบ่มีเมนูเดียว
มีเมนูด้วย
เต็มโต๊ะ
ลักษณะ
เมนูเต็มโต๊ะ
เออ ไม่กินแต่ละเทื่อเต็มโต๊ะ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศเห็นบ่อยู่แบบ แบบพอเพียงอีหลีได้พี่น้องผมว่าการใช้ชีวิตนี่ ถ้าเฮาบ่ยึดติดกับอีหยังให้มัน เป็นอีหยังก็เขาเอิ้นว่าพุ่น เป็นภาระให้เจ้าของนี่มันก็ง่ายๆพุ่นทั้งพุ่นแม่บ้านเห็นบ่ครับ น้องนุ่งพากันเก็บ เอาอีหลีติเด้เอาแกงขี้เหล็กติบัดนี้
เอากระเก็บไปจั่งซั้นล่ะ
โอ้เก็บไปจังซั่นล่ะว่าซั่นเอออย่าว่าเก็บไปจังซั่นล่ะเก็บอีหลีโลด <laughs> คันเก็บไปซั่นแหละมันสิคือสิเก็บไปทิ่มนี่เว้ย เออเห็นบ่ผมว่าบ้านเฮานี่ มันมีอีหยังที่
คุณ
น่าค้นหาอยู่เด้ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับโอ้เอาทิ่มนำดิพี่
เนี่ย
มันน้อยเห็นบ่
มันหน่อยว่ามันรุดเองละ
<laughs> มันหลุด นี่พี่น้องได้มาแล้ว
นั่งบนรถมาสด้า
นี่ นี่นี่นี่ เบิบนี่เห็นบ่โอ้
แต่มันเสียไป
คันเทคันเทใส่นี่แล้วเนาะขวมลงน้ำเนาะ <laughs> เข่งลงน้ำนะ
ไม่ยากนะกับวานมัน
คือสิแล้วเลยเนาะ
มันก็ไปอยู่ในสามมันคือเสาหลัก
นั่นแล้ว ได้ส่ำนี้ละล่ะ <laughs>
มือหนึ่ง
นั่นทีมอีกแล้ว
มือหนึ่งบอลตัวน้อยสอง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 
เพราะมันตัวน้อยโอ้มันตัวน้อยบ่มันบ่เอา
สองผัวเมียมากิน มาซีดเอาตัวทานิน
อืมคันตัวน้อยเพิ่นบ่เอานี่บ่เอาบ่อ้ายจังซี่ปาดผมว่า
เอาไว้มือหน้าดิ
<laughs> ผมว่าผมได้ตัวส่ำนี้ผมพอแห้งแล้วดินี่ <laughs> อยู่บ้านตัวละสองนี่สองนิ้วนี่ก็มีสามนิ้วนี่
มือหน้ามากินไหม
มื้อใดอ้ายไปหาผมอยู่คลองเจ็ดน่ะเดี๋ยวผมสิสูบปลาเลยหลังบ้าน ห้าปีแล้ว
บ่ไม่ได้ดู
เอาอีหลีบ่ได้ได้ลงจักเทื่อ แต่มันสิหนัก
ตัวตัวจะมาจะได้สั่งเนื้อ
โอ้โอ้นั่นๆๆๆมันสิเป็นอันพวกอันปลานั่นแหมอยู่หั่นแหมเป็นปลาช่อนปลาหยังซะมากกว่านะ
จะได้สั่งเนื้อเขาไว้ โอ้ปลาคอนะสุดยอด
ปลาช่อนปลาดุกหยังซะก่อนอ้าย
ปลาดุกก็มีนี่บ่นี่
บ่ละ
ปลาดุกปลาช่อนมีหมด
โอ้ยปลาค่อตำขาสะเทือนตึงตึง
บ่ละ อืมอีหลีเด้เอ้ยอีหลีอยู่หั่น
บ่ บ่ดูจักเทื่อเด้
บ่หาปีแล้วบ่อยู่หลังบ้าน
มันไม่ออกเหรอมันออกหนวดหรอบ่
มันสิเป็นซุแนวตัวเฮือนน้ำมามันหั่นมันไปเบิดแล้วก็บ่ฮู้คือกันพุ่นบู๊ยเพิ่นเอาตีนเขี่ยลงน้ำ <laughs> เพิ่น
มันจะตาย
บ่เอาเพิ่นว่าตัวน้อยว่าซั่น นี่ครับโอ้ย
ต้มเนี่ยย่างเนี่ยก็โอ้
เด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาดครับสำนี้แหล้วตำบักหุ่งเนาะบัดนี้เนาะ
ห้อยเกลือห้อยเกลือ
ห้อยเกลือจ้ะ
ปิ้งห้อยเกลือ
ย่างห้อยเกลือปิ้งห้อยเกลือแล้วก็
แต่มากินยังเสียละใช่เอ้ยทุกเที่ยวกันเลยพวกเฮา
ตำบักหุ่งอืม ยังว่าอันนี้ อ้ายเราบอกหลายเทื่อแล้วล่ะครับมาอุดรยามใดบ่ได้แวะกันมีมื้อนี้แหละมีโอกาสได้แวะได้พาพี่น้อง แฟนเพลง เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศ
กำลังงามตัวนี้
อยู่ทงครับอยู่ทงนานี่ครับ บ้านเฮานะครับจังใดเอ้าจังน้อยเฮาไปเบิ่งกันว่า สิได้เฮ็ดหยังกินแท้เมนูหยังแหน่เนาะ
โอ้เถา
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนตอนนี้ กำลัง
แต่ว่าถ้านิดบ้านนี่หลายเมนู
<laughs>
ดีเด้นี่บ่ได้ไปตลาดบ้านเทื่อมเอ้ย
เนี่ย
ไปตลาดบ้านเทื่อมนี่ ผลมาอีก
เออ